สวัสดีครับ มาอีกแล้ว ประเด็นร้อนมาแรงช่วงนี้ ชาบูบุฟเฟ่ไม่จริง บุฟเฟ่แค่ไหนก็คือบุฟเฟ่หรือบุฟเฟ่ที่ไม่ใช่บุฟเฟ่เมื่อเร็วๆนี้หรือเมื่อวานนี้นะครับ ได้เกิดประเด็นร้อนดราม่าเกี่ยวกับการทานบุฟเฟ่ที่โดนทางร้านระบุว่าต้องชำระเงินเพิ่ม แบบนี้เรียกบุฟเฟ่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเนาะหรือถ้าเกิดว่าทางร้านกลัวไม่ได้กำไรก็ควรจะกำหนดช่วงเวลาไหม คืออย่างนี้ครับผมอธิบายก่อน บุฟเฟ่บางร้านนะครับ ก็มีการระบุช่วงเวลาว่าทานได้ 1 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งก็แล้วแต่ระบุไปนะครับ หรือบางร้านอาจจะมีสัก 2-3 แพ็กเกจ เช่น ถ้าเกิดแพ็กเกจปกติเริ่มต้น 200 กว่าบาท ถ้ามีพวกอาหารทะเลอาจจะ 400 กว่าบาท ถ้าเปิดว่าเป็นแบบไม่อั้นเลย อาหารทะเลมีแบบเนื้อวิเศษอะไรก็แล้วแต่อาจจะ 500-600 บาทบุฟเฟ่ไป เป็นช่วงเรทราคาไปเลยนะครับ อันนั้นก็จะทำให้รู้สึกว่าลูกค้าสามารถรู้ limit ตัวเองเลยว่าทานได้กี่ชั่วโมง และของเราได้แพ็กเกจไหนนะครับ แต่เจ้าร้านที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือว่าราคาเดียวกันนี่แหละ แล้วก็ไม่จำกัดช่วงเวลา ปรากฏว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่ามาสั่งแต่อาหารทะเลมีแต่พวกทางร้านเจ้าของร้านบอกว่าสั่งแต่กุ้ง คำถามคือลูกค้าผิดไหม ในมุมมองผมก็ผมว่าไม่ผิดนะครับ เพราะอะไรหรอ เพราะก็คุณบอกว่าคุณเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ เพราะฉะนั้นเราจะกินอะไรก็ได้ครับ บุฟเฟ่ต์ก็คือสามารถตักอะไรก็ได้ สามารถจะกินเท่าไหร่ก็ได้ กินไม่อั้น ตักไม่อั้น ไม่ระบุว่าจะเป็นอะไรก็ได้ ลูกค้าจะกินแต่ผักก็ได้แล้วแต่ หรือลูกค้าจะกินแต่เนื้อสัตว์ กินแต่อาหารทะเลก็ไม่ผิดครับ แต่ว่าร้านคู่กรณีเนี้ยปรากฏว่าประมาณเหมือนกับว่าไปแจ้งลูกค้าว่าถ้ามาทานอีกในครั้งหน้าอาจจะขอเก็บเพิ่มอีก200 บาท ซึ่งทำให้ลูกค้าท่านนี้มีความรู้สึกว่ามันไม่พอใจหรือแบบมันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ครับ เป็นผมก็คิดนะ คือแบบไม่อยากให้เรากินหรอหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเขาบอกเขาเป็นลูกค้าประจำนะครับ ก็เป็นกระแสของโซเชียลเลยว่าเฮ้ยโอ้โห กินชาบูทั้งที หรือกินบุฟเฟ่ต์ทั้งทีทำไมจะต้องโดนเก็บเงินเพิ่มนะ เรื่องนี้ผมอธิบายง่ายๆ คือ 1 แนะนำแนวทางแก้ปัญหาของร้านนะครับ ถ้าไม่อยากเสียลูกค้าหรือว่าไม่อยากจะกลัวขาดทุนเอาง่ายๆนะ ก็ควรจะระบุอะไรให้มันชัดเจนไปเลย เช่นช่วงเวลานะครับ หรือไม่ก็ระบุสเปคขนาดไปเลยว่าแพ็กเกจนี้กินอะไรได้บ้าง แพ็กเกจนี้กินอะไรได้บ้างนะครับ ลูกค้าจะได้เข้าใจ แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามคุณเปิดกว้างไปแล้ว คุณบอกว่า เป็นบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดช่วงเวลาเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ผิดนะครับลูกค้าจะทานอะไรก็ได้ไม่ผิดนะครับ เนี่ยประเด็นเนี้ย ไปเก็บตังค์เขาเพิ่ม200ปรากฏว่าความเสียหายเนี่ยมากกว่า200อีกเนาะมากกว่าแน่นอนผมยืนยันเพราะว่าทำให้ลูกค้ารายเนี้ยไม่เข้าร้านและเป็นประเด็นดราม่าสังคมอีกทำให้ร้านเนี้ยลูกค้าท่านอื่นๆก็ไม่อยากเข้าเพราะจะกลัวเก็บเงินเพิ่มผมฝากไว้เลยนะครับเรื่องนี้ง่ายๆครับ 1. กำหนดช่วงเวลาไปเลย 2. ถ้าไม่กำหนดช่วงเวลาคุณก็กำหนดแพ็กเกจมาเลยว่า ชุดนี้ทานอะไรได้บ้างชุดนี้ทานอะไรได้บ้างเรื่องนี้แก้ปัญหาง่ายมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ